อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจ พร้อมสเปคฟีเจอร์และข้อมูลการใช้งานจริงครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ MG 4 Electric รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมที่สร้างกระแสในตลาดเมืองไทยอย่างต่อเนื่องด้วยดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่เหนือชั้นและฟังก์ชันล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน MG 4 Electric มาในรูปแบบรถแฮชแบ็ก 5 ประตูที่มีดีไซน์ภายนอกสปอร์ตล้ำอนาคต เส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบ LED พร้อม Daytime Running Light รูปตัว X เพิ่มความโดดเด่นกระจังหน้าดีไซน์ปิดทึบตามสไตล์รถ EV กันชนหน้าและท้ายตกแต่งแบบสปอร์ต และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยให้รถดูสมบูรณ์แบบในทุกมุมมอง สีสันตัวถังที่ MG เลือกใช้มีความสดใสและสะดุดตาสะท้อนภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงสไตล์ ห้องโดยสารของ MG 4 Electric เน้นการออกแบบที่เรียบหรูทันสมัยคอนโซลกลางลอยตัวพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงหน้าปัดแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 7 นิ้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงปรับระดับได้หลากหลายตำแหน่งทำให้การเดินทางในทุกเส้นทางสะดวกสบายและน่าประทับใจ ในด้านสมรรถนะ MG 4 Electric มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิดทันใจถึง 250 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลังซึ่งถือว่าแตกต่างจากรถ EV ทั่วไปที่มักขับหน้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 51 กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้วิ่งได้ระยะทางประมาณ 425 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 10-80%ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ 35 นาที ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง ด้านความปลอดภัย MG 4 Electric มาพร้อมเทคโนโลยี iSmart ที่ควบคุมระบบต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันรวมถึงระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่าง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง MG4 Electric ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ทั้งแรง ประหยัดพรีเมียมและเทคโนโลยีจัดเต็มเหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด